สวัสดีค่ะ ใกล้วันหวยออกแล้วนะคะ ก็สังเกตดูดีๆนะคะ ในวงกลมจะเป็นต้นรวยไม่เลิกนะคะ แล้วส่วนข้างๆ ที่เป็นใบนะคะ ใบลายๆเนี่ยก็จะเป็น เงินเต็มบ้านนะคะ ต้นเงินเต็มบ้านที่เป็นพันธุ์ใหม่ใบลายนะคะ ก็แล้วก็มีโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนก็หมายถึงนำโชคนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้มีเงินใช้มีเงินเก็บนะคะ แล้วก็ มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะ ก็ วันนี้ก็มีต้นไม้มาให้ดู3ต้น แต่ว่ามีโป๊ยเซียน มีรวยไม่เลิกที่อยู่ในวงกลมนะคะ แล้วก็ มี ต้นเงินเต็มบ้านนะคะ ก็ถ่ายใบมาให้ดูก็สวยงามนะคะสำหรับเปิดโชค เปิดทรัพย์ รับเงินล้าน โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ